เราได้ทำบุรักิจิตเบื่องตนคือการไหว้พระโสดมนต์จเจริญพรมมวิหารและอื่นอื่นเสร็จลงไปแล้วการไหว้พระโสดมนต์เป็นการแล้วลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ การเจริญพรหมวิหารเป็นการประกาศความเป็นมิมตรไมตรีต่อกันและกันตลอดทั้งสัตว์ในโลกอื่นมีผู้ผีปีศาจเป็นต้นอันนี้เป็นกิจวัตรทีท่มีความจำเป็นจะต้องทำอย่างนั้น การเลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นการไหว้ครูและเลือกถึงคุณของพระธรรมก็คือการไหว้คําสัง่งสอนและเลึกถึงคุณของพระสงฆ์ก็คือไหว้บุคคลตัวอย่างบุคคลตัวอย่างหมายถึงผู้นำทางในการปฏิบัติ สืบทอดมาจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราชอบใจคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจึงมาปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์เพราะพระองค์สอนให้เราเว้นจากบาปความชั่วให้สร้างความดีให้ทำใจให้ผ่องใส แผนการแห่งการละบากความชั่วศีลที่เราสมาทานมาแล้วทำสอนที่ว่าสัพปาป,ปัสสะอกระนังการไม่ทำบาปทั้งปวงก็หมายถึงการตั้งเจตนางดเว้นตามกฎของศีลห้าข้อการยังกุศลให้ถึงพร้อม ก็คือมาปฏิบัติสมาธิภาวนาสร้างจิตให้มีพลังงานเพื่อจะน้อมนำไปใช้ในธุรกิจอันเป็นเรื่องชีวิตประจำวันและพิจารณาธรรมะอันละเอียดให้มีความรู้แจ้งแจงตลอดตามความเป็นจริงการทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาดหรือผ่องใส หมายถึงทำใจให้มุ่งตรงต่อความดีคือว่าเราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อจะรับสินจ้างรางวัลเพียงเพื่อปฏิบัติเพื่อชำระจิตของเราให้มีความซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพราะศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าสอนให้เราสร้างความรักความเมตตาปราณีในการและกันเป็นเบื้องต้นพอขึ้นต้นพระองค์จะสั่งว่าจะฆ่ากันจะเปลียดเปลียดกันจะปมเหงิกันอย่ารังแกกันอย่าอิจฉาตาร้อนกันยังแถมให้นึกเสมอว่าขอสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนผู้เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นผู้มีสุขกายสุขใจจะได้เปลี่ยนเปลี่ยนซึ่งกันและกันจงเป็นผู้มีสุขรักษาตนให้พ้นภัยทั้งปวงเถิดมเ,เมื่อเรางดเป็นจากกฎของศีลห้าจเจริญเมตตาพรหมวิหารเป็นจิตวัตรประจำวันเราก็ได้เ่อว่าเป็นผู้มีความรู้สึกสํนนึกผิดชอบทั่วดี ความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีที่มีอยู่ในจิตของเรานั้นเองเป็นจุดเริ่มแห่งความเป็นผู้มีพุทธ,ธะในจิตเรามาทำสมาธิภาวนาเพื่อจะสร้างจิตพุทธ,ธะของเราให้มีความเจริญเติบโตและเบ่งบานเต็มที่จนกลายเป็นผู้มีจิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เมื่อจิตของเราเป็นพุทธ,ธะโดยธรรมชาติคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเราก็มีคุณ,ณธรรมที่ทำคนให้เป็นพุทธ,ธะอยู่ในจิตของเราที่ไดการทรงไว้ซึ่งความรู้สึกเช่นนั้นตลอดกาลก็ได้ชื่อว่าทรงไว้ซึ่งพระธรรมลักษณะของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจะต้องมีสติ มีสติตั้งใจระวังว่าเราจะละความทั่วประพฤติความดีก็เป็นกิริยาของความเป็นพระสงค์มีอยู่ในจิตของเราดังนั้นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าโดยความเป็นจริงแล้วคือคุณนธรรมคุณธธรรมที่เรากำลังมานั่งค้นคว้าหากันอยู่เวลานี้ ดังนั้นขอทุกท่านจงมีสติกำหนดรู้จิตของตนความรู้สึกอยู่ที่ไหนจิตก็มีอยู่ที่นั่นกำหนดอารมณ์กรรมาฐานตามที่ตนถนัดแล้วก็ปฏิบัติต่อเรื่องกันเมื่อเรามานั่งอยู่อย่างนี้เรามีสติตั้งใจอยู่เราก็รู้ว่าเรามีกาย ในเมื่อจิตของเราไปรู้อยู่ที่กายก็มีกายเป็นอารมณ์จิตโดยหลักแนละวิธีการตามตำราเขาเรียกว่ากายจานุปัสนาสติปัฏฐานเมื่อเรามีสติกำหนดรู้อยู่ที่จิตก็เป็นจิตตานุปัสนาสติปัฏฐาน เมื่อเรามีสติกำหนดรู้อารมณ์คือความคิดที่ปรุงแต่งก็เรียกว่าจิตานุปัสสนาสติปัฏฐานการปฏิบัติของเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การกำหนดรู้อารมณ์จิตมีสุขหรือมีทุกข์แม้จนกระทั่งว่าเรามีปีติมีความสุขเกิดขึ้นในจิต จิตเรามีสติรู้สิ่งเหล่านั้นอยู่ในปัจจุบันก็ได้ชื่อว่าเวทนานุปัสนาสติปัฏฐานดังนั้นการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่เพียงแค่เรามีสติกำหนดรู้จิตเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเราเอาจิตตานุปัสนาสติปัฏฐานเป็นที่ตั้ง เราก็รู้สติปัฏฐานครบถ้วนทั้งสี่อย่างในขณะจิตเดียวคือกายเวทนาจิตธรรมดังนั้นนะโอกาสต่อไปนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีสติกำหนดรู้จิตมีสติกำหนดรู้ที่จิตถ้าจิตของท่านอยู่นิ่งๆก็ปล่อยให้นิ่งไป ถ้าจิตวิ่งไปกำหนดรูลมหายใจก็ปล่อยให้รู้ถ้าจิตว่างปล่อยให้ว่างถ้าจิตคิดก็ปล่อยให้คิดให้มีสติกำหนดตามรู้อยู่ตลอดเวลาถ้าบางท่านอาจจะบริกรรมภาวนาพุทโธเป็นต้นหรืออะไรก็ตามแต่ท่านถนัดในขณะที่จิตบริกรรมภาวนาอยู่นั้น แม้เขาจะบริกรรมภาวนาไปถึงไหนจนรู้สึกว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะบริกรรมภาวนาแต่จิตของเราบริกรรมภาวนาเองก็ปล่อยให้เป็นไปแต่ถ้าเ่าใดช่วงใดจิตของเราทิ้งบริกรรมภาวนาเดิมให้เกิดความคิดขึ้นมาให้มีสติกำหนดรูปความคิด ธรรมชาติของจิตถ้ายังไม่มีพลังงานเพียงพอพอคิดขึ้นมาเรากำหนดรู้จิตจะหยุดคิดทันทีกลายเป็นความว่างให้พยายามกำหนดรู้ความว่างเพื่อให้รู้อยู่ในทีถ้าจิตว่างนานๆแล้วก็เกิดความคิดก็กำหนดรู้ความคิดถ้าวิ่งมาหาลมหายใจก็กำหนดรู้ลมหายใจ ถ้าจิตคิดเพื่ก,กำหนดรูกความคิดซึ่งมตินี้อาจจะขัดจากหลักการที่เราอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาว่าเมื่อจิตบริกรรมภาวนาหรือทิ้งอารมณ์เดิมไปคิดอย่างอื่นให้ดึงมาหาอารมณ์เดิมเช่นบริกรรมภาวนาพุทโธถ้าเผลอเพลอจิตทิ้งพุทโธ พอรู้สึกตัวก็ให้ย้อนมาบริกรรมภาวนาพุทธโธใหม่เราเคยได้ยินได้ฟังกันมาอย่างนี้แต่ตามสูตรนี้ถ้า,ากว่าจิตบริกรรมภาวนาพุทธโธอยู่ปล่อยให้บริกรรมภาวนาไปจนกระทั่งรู้สึกว่าจิตของเราบริกรรมภาวนาเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือในบางครั้งบางทีจิตของเราคิดอย่างอื่นขึ้นมาบริกรรมภาวนาพุทโธอย่างปรากฏอยู่ในส่วนลึกของจิตไม่ว่าเราจะทำอะไรยืนเดินนั่งนอนรับทานเดินทําผู้คิดจิตของเราบริกรรมภาวนาพุทโธเองก็ปล่อยให้เป็นไปอยู่อย่างนั้นถ้าว่าจิตเชี่งบริกรรมภาวนาพุทโธไปเกิดความคิด มีสติกำหนดรู้ความคิดถ้าความคิดไม่หยุดยัง้งปล่อยให้คิดไปนั่นแสดงว่าจิตของเรามีพลังงานในเมื่อปล่อยให้คิดไปเรามีสติกำหนดตามรู้หนักหนักเข้าเราจะรู้สึกว่ากายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบเราก็เกิดปีติเกิดความสุขเกิดความเป็นหนึ่งคือจิตรู้อยู่ที่ความคิดเพียงอย่างเดียว เมื่อคิดไปสุดท่วงแล้วจิตจะหยุดนิ่งเป็นสมาธิหรือไม่หยุดก็ไม่ต้องไปกังวลบางทีจิตของเราคิดอยู่คิดอยู่ไม่หยุดจังแต่ตีก็ตามรู้เองโดยอัตโนมัติรู้สึกว่ากายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบมีปีติมีความสุขเหมือนตัวจะลอยขึ้นบนอากาศ ความคิดก็ยิ่งเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนขนาดที่ว่าเรากำหนดตามรู้ไม่ทันแต่ในช่วงนี้ความตั้งใจที่จะกำหนดรู้ความคิดนั้นไม่มีแต่ว่าจิตจะรู้ตัวอยู่ว่ามีความคิดตลอดไปในลักษณะอย่างนี้เรียกว่าจิตกำลังเริ่มจะเดินจะเดินวิปัสสนากรรมฐา,าน แต่ยังเป็นภาคปฏิบัติแต่ถ้าหว่าจิตจุดนิ่งลงไปนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานเป็นอุปจาระสมาธิหรือบางทีอาจจะสงบละเอียดเข้าไปถึงอัปปนาสมาธิเมื่อจิตไปยับยั้งอยู่ในความสงบพอสมควรแล้วก็ย้อนออกมาพอมารู้สึกว่ามีกาย บางทีจิตว่างอาจจะพุ่งกระแสอ,ออกไปข้างนอกแล้วเกิดภาพในมิตต่างๆบางทีพอรู้สึกตัวรู้จิตวิ่งตามลมหายใจเข้ามาก็าจะมาสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกายรู้เห็นอวัยวะต่างๆถ้าไม่เป็นเช่นนั้นจิตกําหนดรู้อยู่ที่จิตก็จะรู้ความคิดที่เกิดดับตลอดเวลาเมื่อจิตถอนจากสมาธิมาแล้วมาเกิดความรู้ว่า ความคิดเป็นความคิดเป็นอาหารของจิตความคิดเป็นการบริหารจิตให้มีพลังงานความคิดเป็นสิ่งหมายให้เรารู้ว่าอะไรไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาความคิดนี่แหละมายั่วยุให้เราเกิดกิเลสและอารมณ์เกิดความยินดียินร้ายพอใจไม่พอใจแล้วก็เกิดสุขเกิดทุกข์ เมื่อสุกทุกข์แปากฏเด่นชัดขึ้นจิตจิตจิตที่มีพลังงานมีสติสัมปชัญญะจะกลายกลายเป็นปัญญาแล้วสามารถที่จะกำหนดรู้สุกทุกข์ที่เกิดจากอยู่ภายในจิตว่านี่คือทุกข์อริยสัจที่พระพุทธเจ,จ้าตรัสรู้เมื่อจิตมีสติสัมปชัญญะมีสม,มาธิมั่นคง จิตดำรงอยู่ในสมาธิอยู่ในฌานที่มีวิตกวิการคือนึกถึงความสุขและความทุกข์แล้วก็จะเกิดสติปัญญาแก่ข้าขึ้นสามารถกำหนดรู้จิตว่านอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นดับไปแล้วจิตก็จะกำหนดรู้อารมณ์จิตที่เกิดดับเกิดดับ ก็เป็นการรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมตามความเป็นจริงว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเช่นเดียวกับท่านัญญาโกณัญญะฟังธรรมจากกัปวัตตนสูตรจบลงแล้วได้ดวงตาเห็นธรรมว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดา ก็ได้บรรลุอริยมรรคอริยผลในขั้นโสดาปฏิมรรคปฏิผลความรู้ธรรมะอันละเอียดหรือสูงสุดนั้นซึ่งเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นเป็นภาษาจะเกิดขึ้นในขณะที่กายกติดยังมีความสัมพันธ์กันอยู่ เมื่อหากว่ากายกับจิตยแยกออกจากกันกายก็อันหนึ่งจิตก็อันหนึ่งจิตสามารถที่จะรู้เห็นอะไรต่างๆได้แต่ไม่สามารถที่จะพูดเป็นภาษาออกมาแต่แต่ว่ารู้แต่แต่ว่าเห็นแต่สามารถบันทึกข้อมูลต่างๆไว้พร้อมหมด เมื่อจิตถอนจากสมาธิมาแล้วจึงจะมาอธิบายสิ่งที่รู้เห็นนั้นเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งเรียกว่าเจริญวิปัสนาการเจริญวิปัสนาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้จิตยอมรับสภาพความเป็นกิงในสภาวะธรรมตามที่รู้เห็นทีนี้ถ้าหากว่านักปฏิบัติมีสติกำนดูู้จิตรู้ความเกิดและความดับของสภาวะที่เกิดดับอยู่กับจิต เมื่อออกจากสมาธิมาแล้วจิตยังไม่ตัดสินว่าอะไรเป็นอะไรก็รยังเป็นภูมิรู้ขั้นสมถกรรมฐา,านหากจิตทีาออกจากสมาธิมาอยู่ในระดับสมาธิอ่อนๆแล้วก็มารู้ขึ้นมาว่าอ้อสิ่งที่เรียกว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นอย่างนี้เองจุดนี้เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐา,าน เพราะฉะนั้นในขณะที่จิตเดินไปตามคันรองของสมาธิตามขั้นตอนจะเป็นไปตามแนวทางแห่งสมาบัติก็ตามหรือแนวทางแห่งวิปัสสนาก็ตามถ้า,าก็จิตออกจากสมาธิมาแล้วไม่มีการตัดสินสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้แน่ชัดลงไปแสดงว่าจิตยังไม่มีปูมความรู้ยังไม่ถึงขั้นแห่งวิปัสสนา การพิจารณาสิ่งใดโดยความตั้งใจเป็นการปฏิบัติตามแบบอย่างของวิปัสสนากรรมฐานแต่ในขณะที่กาลังพิจารณาอยู่นั้นยังไม่ใช่วิปัสสนาเป็นแต่ภาคปฏิบัติเท่านั้นเมื่อพิจารณาไปจิตสงบนิ่งลงเป็นสมาธิมีความรู้ตื่นเบิกบานมีสติสัมปชัญญะมั่นคง จิตสามารถปฏิวัติตนไปสู่ภูมิจิตภูมธรรมจะรู้อะไรเห็นอะไรก็รผดขึ้นมาเป็นอย่างๆหรือต่อเนื่องกันอย่างไม่ขาดสายอันนั้นเรียกว่าจิตกําลังเริ่มเดินวิปัสสนาซึ่งจิตจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติความเข้าใจของนักปฏิบัติสมาธิบางท่านอาจจะบริกรรมภาวนาหรือพิจารณาอะไรก็ตาม ในขณะที่ปฏิบัติเขาบังคับในโคมจิตของเขาให้น้อมไปสู่ความสงบเพราะอาศัยการน้อมการฝึกฝึกบ่อยๆจนคล่องตัวชำนิชำนานเราสามารถที่จะสะกดจิตของตัวเองให้หยุดนิ่งเมื่อไรก็ได้แต่ว่าความหยุดนิ่งอันนี้เป็นแต่เพียงความสงบยังไม่ใช่สมาธิ สมาธิจะเกิดขึ้นต่อเมื่อจิตสงบแล้วปฏิวัติเปลี่ยนแปลงสภาวะไปสู่สภาพอีกอย่างหนึ่งเพื่อมีลักษณะแจ่มแจ่มรู้ตื่นเบิกบานมีความสว่างไสวจิตที่มีจิตสมาธิที่มีพลังงานย่อมมีความสว่างเป็นเครื่องหมายอันนี้เรียกว่าจุดเริ่มแห่งสมาธิที่เกิดขึ้นเป็นเองโดยธรรมชาติของสมาธิ ทีนี้พอหลังจากนั้นแล้วเราจะไม่มีทางที่จะได้ตั้งใจหรือน้อมจิตไปทางใดจิตจะปฏิวัติตัวไปเองโดยอัตโนมัติถ้าสมมติว่าจิตได้บรรลุปฐมฌมานมีวิตกวิจารปีติสุขเอกับคตาถ้าหากว่าจิตละวิตกวิจารก็ก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่งทุติยชฌานถาละปีติ ก้ก้าวขึ้นสู่ภูมแห่งกาติยะทานข้าละสุขก้ก้าวขึ้นสู่ภูมแห่งจะตุตถาานซึ่งจะมีวิตกพิจารณ์ซึ่งจะมีเอกขตาและอุเบกขาเป็นองค์ประกอบจิตที่อยู่ในจะตุตถาานนั้นเป็นอย่างไรจิตอยู่ในจะตุตถาาน เป็นจิตที่สงบ,บนิ่งรู้ตื่นเบิกบานร่างกายตัวตนหายไปหมดแล้วยังเหลือแต่จิตตัวเดียวเท่านั้นนิ่งสว่างสวัยอยู่ในถ้ำกลางแห่งความว่างในช่วงนี้จิตยังยึดเอาความสว่างของของจิตนั่นแหละเป็นอารมณ์ความสว่างยังเป็นรูรเกราะฉะนั้นทานที่สี่ท่านจึงเรียกว่าจะตุจฌาน ก็หลังจากนั้นจิตจะน้อมจิตจะไปน้อมไปสู่ฌานขั้นไหนสมาธิขั้นใดจิตจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติความเป็นเองของจิตสมาธิในขั้นอัตโนมัติจะเริ่มต้นแต่ปฐมฌานเป็นต้นไปจิตจะมีญาณบรรลุรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งใดจิตก็จะไปรู้เองเห็นเอง จะเข้าสู่สมาธิฌานขั้นใดจิตก็จะปฏิวัติตัวไปเองโดยอัตโนมัติซึ่งผู้ปฏิบัติไม่ได้มีสัญญาเจตนาที่จะน้อมจิตไปที่ไหนเพราะในตอนนี้จิตหมดความรู้สึกว่ามีกายกายไม่มีจิตมาน้อมไม่เป็นคิดไม่เป็นแต่สามารถรู้เห็นสิ่งต่างๆได้ การพิจารณากรรมฐานแม้แต่พิจารณาอสุภะกรรมฐานก็ตามเราพิจารณาว่าผมขนเล็บฟันหนังเนือเอ็นกระดูกเป็นของปฏิกรูน่าเปลียดโสโครเราก็พูดได้เฉพาะเวลาจิตยังไม่มีสมาธิอย่างแท้จริงเมื่อหากว่าจิตสงบเป็นสมาธิแล้วแม้ว่าจะมองเห็นผมขนเล็บฟันหนังเนือเอ็นกระดูก อยู่ในลักษณะที่ทวนให้เกิดปฏิกูลน่าเกลียดโสโคกรกเจตูพรู้แจ้งเห็นจริงจะไม่มีความรู้สึกรังเกยียจหรือเกลียดหรือเป็นสิ่งที่น่าเกลียดเป็นสิ่งที่น่าเกลีกยดเจตจะอยู่ในสภาพปกติไม่สําคัญมั่นหมายว่าสิ่งใดเป็นอะไรได้แต่รู้เฉยอยู่เท่านั้น แม้ว่าผู้พิจารณาพระไตรลักษรูปนามเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็ตามเราจะเลิกคิดได้เฉพาะเมื่อจิตจังไม่มีสมาธิแต่เมื่อจิตมีสมาธิเกิดขึ้นแล้วความรู้เรื่องอนิจจงทุกขังอนัตตาโดยเป็นภาษาไม่มีจะมีสภา,าวะที่เกิดดับเกิดดับเกิดดับปรากฏการอยู่ภายในจิต แม่การพิจารณาสิ่งอื่นๆก็เช่นเดียวกันเช่นพิจารณาธาตุกรรมฐา,านเรามาแยกธาตุของเราออกว่าร่างกายนี้มีธาตุสีดินน้ำลมไฟส่วนที่มีลักษณะแข่นและแข็งเช่นผมขนเล็บปันหนังเนื้อเอ็นกระดูกม,ม้ามหัวใจตสปอดทัผังผืดใส่น้อยใส่ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่า ซึ่งเป็นสิ่งที่มีมีลักษณะแข่นและแข็งจับต้องได้ด้วยมือมองเห็นได้ด้วยตาถ้าหากว่าเกิดใิมิตรู้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้สลายตัวไปเป็นธาตุดินไปกองกันอยู่จิตผู้รู้จะมีแต่รู้อยู่เฉยๆแล้วจะไม่มีการพูดจาว่านี่คือธาตุดินเมื่อเราพิจารณาธาตุน้ำ น้ำดีน้ำเฉลตน้ำตาเปลวมันเป็นต้นในเมื่อคิดเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นธาตุน้ำจริงๆก็ได้แต่รู้อยู่เฉยๆคำว่าธาตุน้ำก็ไม่มีทีนี้ถ้าหากว่ากำหนดรู้พิจารณาเรื่องธาตุไปไปที่เผากายเผาอาหารให้ย่อยทบไฟที่ ยังกายให้ร้อนกระวนกระวายหรือไปที่ทำกายให้สุดลมหรือจเจริญเติบโตขึ้นแม่วรู้เห็นธาตุไฟโดยเด่นชัดมองเห็นเป็นเปลวไฟลุกอยู่ก็าตามจิตก็ได้แต่รู้อยู่เฉยๆไม่ได้บอกว่านี่คือธาตุไฟแม้ธาตุลมก็เช่นเดียวกันลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมในท้องลมในไส้ ลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องต่ำแม้จิตจะเห็นลมมองเห็นลมชัดเเนเพรกะ็จะไม่นึกว่านี่คือลมเพราะความรู้แจ้งเห็นจริงย่อมไม่มีภาษาสมมติปัญญาดังที่กล่าวมานั้นเราระบ,บุชื่อเลยเรียกชื่อว่าดินน้ำลมไฟได้เฉพาะในขั้นที่เราตั้งใจนึกคิดพิจารณาอยู่เท่านั้น ในเมื่อพิจารณาแล้วเพราะอาศัยการพิจารณาเป็นเหตุเป็นปัจจัยเอาการพิจารณาเป็นอารมณ์สิ่งรู้ของจิตสิ่งระลึกของสติเมื่อจิตสติมีพลังงานเข้มแข็งขึ้นจิตสงบนิ่งเป็นสมาธิมองเห็นสิ่งต่างๆที่พิจารณาเป็นนิมิตรปรากฏขึ้นกับจิตอาจจะมองเห็นดินน้ำลมไฟในขนาดเดียวในขณะจิตเดียว แต่เจตก็จะรู้เห็นอยู่เฉยๆคำว่าดินน้ำลมไฟจะไม่มี